โอ้โห เดิน เดินหาอาหารค่ะ อุ้ย เพื่อนไม่มาแย่งวันนี้ อุ้ย ปลาเยอะเลย สบายเลย <laughs> วันนี้ไม่มีตัวไหนมาแย่งเขา นกตัวสวยก็ไม่มา เอา จะไปไหนเนาะ เดินวับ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 เลย กาก็ไม่มากวน นกตัวสวยก็ไม่มาแย่ง นะ โอ้ กินกุ้งกินซิว ไปตามฝั่ง ไปเรื่อยๆ ไปไวมาก <laughs> โอ้โห ไปกันเยอะเลยค่ะ เออ ไปไหนกันนะ โอ้โห เยอะเลย อืม สวยมากเลยค่ะ ลมมาที ก็จะออกบินทีนึง อือหือ ไปแล้ว ตัวขาวก็ไปแล้วนู่น โอ้ ชมบรรยากาศที่บึงใหญ่ค่ะ วันนี้ ว่าเราจะเจอนกหรือว่าเจออะไรมั่ง บึงใหญ่ค่ะ บึงใหญ่ นกปากห่างตัวใหญ่กำลังเดินไป ใหญ่มาก อันนั้นคือนกปากห่างนะคะ ไม่ใช่นกตัวสวยตัวนั้นนะ จะมีหลายแบบหลายอย่างนะ ในบึงนี้ค่ะ จะแอบดูเขากินปลาค่ะ <laughs> คนละตัวนะคะ คนละตัวกันกับตัวนั้น ตัวนี้ตัวผอม ตัวนั้นจะสวย อีกตัวจะสวยกว่านี้อีก อืม ตัวนั้นบินมา ตัวนี้เขาไม่เลือกตัวใหญ่ เขาไม่เลือก เขาจะกินทั้งกุ้งทั้งซิว แล้วเขาก็จะได้กินอาหารเยอะค่ะตัวนี้ อ้าว สามตัวกำลังจ้องอาหารค่ะ อ่ะ ดูดูดูเจ้าตัวขาว อ่ะ ตัวขาวไปแล้วสองตัวนั้นจะอยู่ไหม ไม่อยู่ หลบแล้วตัวเล็กอะ นกไก่นา อ่ะ ตัวขาวไป อ่ะ ตัวนั้นนิ่ง เอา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 ดูดูพองขนใส่กันแล้ว เอา เอา อ๋อ ผ่านไปด้วยดี โอ้ กินเหยื่อ ผ่านไปด้วยดี ไม่ทำอะไรกัน อือหือ น่ะ ชูคอขึ้นมาอีกแล้ว แต่กี้หดหัวลง ให้เขาผ่าน เฮ้ย ตัวนั้นกินอาหารเฉยเลยอ่ะ เอา <laughs> กาดำ เอา เอา กาดำ โอ้ ไปเคียงข้างเขา โอ้โห แต่ตัวนี้หด หัวนี่หดลงมาเลยค่ะ กาดำไปหา นั่น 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 น่ะ ไปแย่งเขา น่ะ ไปแกล้งเขา เอา เอา <laughs> อ๋อ ระวัง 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 โอ้ กาดำ โอ้ เอายืดคอขึ้นได้แล้ว พอกาดำห่างออก เอา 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 โอ้ ลายเนาะ ไปกวนเขา โอ้ ตัวนั้นก็ไปยืนอยู่นู่นเลยค่ะนู่น สีขาวนู่น สีขาวได้กินอิ่ม คงเดินมายากค่ะ เพราะว่ากาดำไปดักเขา กาดำนั่นนะไปดักอยู่ข้างหน้าเลยค่ะนะ นะ นะ อืม นั่นนั่น กาดำมันจะชอบไปกวน อ้าวตัวนั้นก็เจอ อ้าวตัวขาวก็เจออ้าวตัวขาวเจอกาดำจิก ว้าย ไม่ใช่กาดำนะคะนั่นน่ะนกนกนกที่ดำน้ำได้อ่ะ น่ะไปจิกตัวขาวน่ะเออ นกตัวนั้นจะดำน้ำกินปลาน่ะน่ะ ตัวนั้นน่ะนั่นน่ะ แต่ตัวนี้เป็นคู่ <laughs> คู่นี้จะเป็นกาดำคู่นั้นจะเป็นนกดำน้ำนะคะตัวสีดำนั่น นั่นนั่นนั่นกระพือปีกนั่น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  นั่นนั่นนั่น ดำน้ำกินปลานั่นน่ะตัวนั้นน่ะ เออเป็นคู่เป็นคู่ นั่นนั่นน่ะ เดี๋ยวดูดูแต่ละคู่ ดูแต่ละคู่จะเป็นยังไง นะ คู่นั้นก็โดน <laughs> ก็โดนแย่งที่ ตัวนี้นิ่งค่ะ เอ้ยนั่นนั่นกลางปีกออกเห็นไหมคะนั่นนั่นนั่นเก่งนะนกตัวนั้นน่ะดำน้ำได้นั่น ตัวสีดำน่ะ ตัวสีขาวว่าเจ๋งยังสู้เขาไม่ได้เห็นไหมนั่น ต้องเสียสละที่ให้เขานั่น อืม นกกาก็เยอะ อืม อืม แก่งกันนอนกลางปีกเลยค่ะดูสิ เออกลางปีกไม่ลงเลยน่ะ ตัวสีดำนั่นน่ะ อากาศ ฟ้ามืดค่ะ เหมือนฝนจะตก นู่นโห กลางปีกเฉยเลย ที่จริงนะคุณยายเห็นน่ะเขาจะไม่ค่อยขึ้นฝั่งเขาจะดำน้ำกินปลานกตัวนั้นน่ะ แต่วันนี้ทำไมเขาขึ้นมาแบบนี้ โอ้เขาขึ้นมากลางปีก อืม อืม ดู ดูอีกค่ะ เขายังไม่ไป นั่น ดูอีก โอ้ย ภาพเนาะ นั่น ยังยืนกลางปีก ใส่ <laughs> ขู่นกตัวขาวอยู่ นะ ตัวนี้ก็นิ่ง อืม ไม่ค่อยเห็นเขาขึ้นมาง่ายๆนะคะ ตัวดำนั่น นกที่ดำน้ำนะคะ ดำน้ำกินปลาเก่งเลยนะนะ ดำลงตรงนี้ไปโผล่อีกที่หนึ่ง ดำลงตรงนี้ไปโผล่อีกที่หนึ่ง แล้วเขาขึ้นมาแล้วเขาก็มากางปีก นะ ไล่ตัวขาวออกจากที่เขานั่น อืม เยี่ยมเลย เสียงเครื่องตัดหญ้าดังมากนะคะ โอ้ เสียงเครื่องตัดหญ้านี่ ไม่ไหวเลย โอ้ เป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็น แต่ว่า แต่ถ้าคุณยายเดินไปอีก นกตัวนี้ก็จะบิน บิน บิน แต่คุณยายก็เลยนั่งตรงนี้ค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้ มองเขาอยู่ห่างๆ อืม แต่ละตัวเนาะ อืม เขาก็ไม่ยอมบินด้วย ตัวนี้อะ เข้าไปใกล้อีกนิดนึงจะเป็นไงดูสิ จะบินไหม แต่คุณยายสนใจตัวนั้นน่ะ ที่ยืนกลางปีกตลอดนั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ กลางปีกตลอดเลยค่ะ นั่นน่ะ ตัวนั้นวิ่งเหยาะๆ สองตัวนี้ สองตัวนี้ยังแย่งกันอยู่ แย่งที่กัน โอ้เสียงดังมากค่ะ คุณยายก็จะไปแล้ว เสียงดังจริงๆ อืม <coughs> โอ้ยกางปีกตลอดเลยค่ะ นกตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะ โอ้โห จะไปใกล้ๆเขาก็จะบินหนีแล้วเนาะ หรือว่าฝนจะมาเนาะ ฝนจะมาแล้วนกกา ขึ้นฝั่ง นกที่เคยดำน้ำก็ขึ้นมา เสียงเครื่องตัดหญ้าก็ดังดังนะแย่งที่กันนะว้ายภาพ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ ดูค่ะดู คนละตัวนะคะ ย่อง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  ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ดูเข้าไปดูเข้าไปค่ะ โอ้ ตัวเล็ก ดูดูดูตัวเล็กวิ่งน่ารักซะด้วยสิ โอ้โห ไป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  รอดรอดไม่มีกาไม่มีกาผ่านผ่าน ไปได้ไปได้ ตัวเล็กอยู่ตัวเล็ก เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอกดูเจ้าตัวเล็กวิ่งวิ่ง <laughs> เยาะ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  ท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะทุกท่าน กดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานหลาน เจ อาร์ ค่ะ พามาชมบรรยากาศที่บึงใหญ่ค่ะ บึงใหญ่ บึงใหญ่แห่งนี้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราชมธรรมชาติล้วนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว